สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้นำเพื่อนๆมาที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารค่ะ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญของจังหวัดสกลนคร ภายในวัดมีพระธาตุเชิงชุม ซึ่งเป็นเจดีย์ที่บรรจุรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ และเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ตามตำนานกล่าวว่าพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ได้แก่ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ และพระโคตมะ ได้เสด็จมาประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่นี่ ต่อมามีการสร้างเจดีย์ครอบรอยพระพุทธบาทไว้ เพื่อเป็นที่สักการะบูชา โดยเจดีย์องค์เดิมเป็นปราสาทหินทรายในศิลปะขอม ต่อมาได้รับการบูรณะใหม่ในสมัยล้านช้าง คำว่าเชิงชุม มาจากตำนานที่กล่าวถึงการประชุมรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ เมื่อสมัยรัตนโกสินทร์มีการบันทึกเรื่องราวความเป็นมาของวัดพระธาตุเชิงชุม ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร พระธาตุเชิงชุมมีลักษณะสำคัญคือเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยม สูงประมาณ สามสิบ เมตร หลวงพ่อองค์แสน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสนประดิษฐานอยู่ในวิหาร ในแต่ละปีจะมีงานประเพณีงานนมัสการพระธาตุเชิงชุม จัดขึ้นในช่วงวันขึ้นเก้าค่ำถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยี่ หรือเดือนสองตามปฏิทินจันทรคติ ชาวสกลนครเชื่อว่าการได้นมัสการพระธาตุเชิงชุมจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง และความแคล้วคลาดจากอันตราย การนมัสการหลวงพ่อพระองค์แสนเชื่อว่าจะให้พรในด้านโชคลาภ นี่คือ วัดคู่บ้านคู่เมืองของสกลนคร วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร บ้านพยุงวงศ์ขอบคุณทุกการรับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ